ปัจจัยสู่ความสำเร็จในธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก ที่เจ้าของโรงแรมต้องรู้ การทำธุรกิจโรงแรมนั้นต้องใช้เงินลงทุนสูงค่ะ ส่วนจะมากน้อยแค่ไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดโครงการของคุณ และถ้าคุณตัดสินใจที่จะลงทุนในธุรกิจนี้ นี่คือปัจจัยที่จะช่วยคุณถอนทุนคืนและมีกำไรจากธุรกิจนี้ค่ะ ประเทศไทยของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามติดอันดับโลกค่ะ จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกอยากที่จะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยของเรา ดังนั้นธุรกิจโรงแรมที่พักจึงเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยของเราค่ะ ด้วยเหตุนี้เองค่ะ จึงทำให้มีหลายคนที่มองเห็นโอกาสในธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก และอยากจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ค่ะ จากประสบการณ์ของแจงนะคะ ที่ได้พบเจอกับผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทหลายราย ทั้งที่เปิดดำเนินการไปแล้วหรือว่ากำลังคิดที่จะลงทุนในธุรกิจนี้ ส่วนใหญ่แล้วยังขาดความรู้และความเข้าใจในการทำธุรกิจนี้อย่างถ่องแท้ค่ะ ทำให้เมื่อยามที่ต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เช่น นโยบายใหม่ๆของภาครัฐ ในเรื่องของการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม เรื่องของอัตราภาษีใหม่ และการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรงแรมอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้โดนยึดใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรมค่ะหรือการเผชิญกับปัญหาสภาวะตลาด ทั้งการเกิดโรคระบาด และการทำตลาดในยุคสมัยใหม่ค่ะ เมื่อเจอกับปัญหาเหล่านี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมหลายท่านถึงกับท้อค่ะ เพราะขาดการดำเนินธุรกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ จนบางรายถึงขั้นต้องเลิกกิจการไปเลยก็มีค่ะ ดังนั้นแจงจึงได้สร้างเว็บไซต์ เอลิสา ดอท เน็ต ขึ้นมาเพื่อเป็นพื้นที่แบ่งปันความรู้และแรงบันดาลใจสำหรับคนไทยที่อยากจะสร้างธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กเป็นของตัวเองค่ะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้มีความรู้และมีแนวทางในการทำธุรกิจด้านนี้อย่างถูกต้อง และนำไปใช้สร้างธุรกิจของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานสร้างอาชีพ และเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการช่วยกันขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยของเราค่ะ เรามาเริ่มต้นรู้จักกับธุรกิจโรงแรมกันค่ะเพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้กับคุณ ธุรกิจโรงแรมที่พักในประเทศไทยนั้นแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มที่พักประเภทโรงแรม ตามพระราชบัญญัติกำหนดการประกอบธุรกิจโรงแรมค่ะ สอง กลุ่มที่พักประเภทที่ไม่ใช่โรงแรม เรียกว่าธุรกิจที่พักทางเลือกค่ะ หลักเกณฑ์การกำหนดขนาดของโรงแรมและที่พักค่ะ โรงแรมขนาดใหญ่มีพนักงานมากกว่า สองร้อย คน จำนวนห้องพักมากกว่า สองร้อย ห้อง และขนาดของสินทรัพย์ไม่รวมที่ดินมากกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ โรงแรมขนาดกลางนั้นจะมีพนักงานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อย คนค่ะ มีจำนวนห้องพัก แปดสิบถึงสองร้อย ห้อง และขนาดของทรัพย์สินไม่รวมที่ดินประมาณอยู่ที่ ห้าสิบถึงสองร้อย ล้านบาทค่ะ และโรงแรมขนาดเล็กมีพนักงานน้อยกว่า ห้าสิบ คน มีจำนวนห้องพักน้อยกว่า แปดสิบ ห้อง และขนาดของทรัพย์สินไม่รวมที่ดินน้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ จากข้อมูลนี้ทำให้สรุปได้ว่าธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กที่เรากล่าวถึงกันในที่นี้ก็หมายถึงโรงแรมที่มีขนาดจำนวนห้องพักน้อยกว่า แปดสิบ ห้อง มีจำนวนพนักงานอยู่ที่จำนวนน้อยกว่า ห้าสิบ คน และมีทรัพย์สินซึ่งไม่รวมที่ดินอยู่ที่ประมาณน้อยกว่า ห้าสิบ ล้านบาทค่ะ จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พบว่าธุรกิจโรงแรมที่พักในประเทศไทยนั้นมีจำนวนห้องพักน้อยกว่า หกสิบ ห้องค่ะ ซึ่งก็จัดเป็นประเภทของธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กค่ะ และเป็นกิจการที่พักที่มีสัดส่วนมากที่สุดในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ และพบมากที่สุดในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เงินลงทุนของธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก เงินลงทุนและประเภทธุรกิจของโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก ส่วนใหญ่แล้วพบว่ามีทุนจดทะเบียนน้อยกว่า สิบ ล้านบาทค่ะและรองลงมาคือมีเงินทุนจดทะเบียนช่วง สิบถึงห้าสิบ ล้านบาท และพบว่าส่วนใหญ่จะดำเนินธุรกิจประเภทบริษัทจำกัดเป็นสัดส่วนมากที่สุดค่ะ รองลงมาก็เป็นประเภทบุคคลธรรมดา ถ้าคุณอยากจะศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของรูปแบบการทำธุรกิจ คุณสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่บทความที่แจงได้เคยเขียนไว้นะคะ แล้วแจงจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะคะ รูปแบบการบริหารของธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กรูปแบบที่หนึ่งคือเจ้าของกิจการเป็นผู้บริหารกิจการเองทั้งหมดค่ะ การบริหารจัดการโรงแรมรูปแบบนี้เจ้าของจะเป็นผู้ตัดสินใจเองทั้งหมดค่ะ เริ่มตั้งแต่การตัดสินใจลงทุน การกำหนดนโยบายต่างๆ รวมไปถึงการกำหนดจำนวนลูกจ้างและการคัดเลือกพนักงานค่ะ รูปแบบการบริหารแบบนี้โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะการบริหารในลักษณะของครอบครัวค่ะ และรูปแบบของธุรกิจนั้นอาจจะเป็นรูปแบบของเจ้าของคนเดียวหรือว่าอาจจะอยู่ในรูปของบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดก็ได้ค่ะ สอง เจ้าของกิจการจ้างผู้มีประสบการณ์มาเป็นผู้จัดการ รูปแบบบริหารธุรกิจโรงแรมในรูปแบบนี้ก็คือเจ้าของกิจการเป็นผู้ตัดสินใจและดำเนินการบริหาร หรือบางครั้งอาจจะเป็นที่ปรึกษาด้วยก็ได้ค่ะ แต่ก็จะจ้างผู้ที่มีประสบการณ์มาเป็นผู้จัดการโรงแรมค่ะ และผู้จัดการก็จะมีหน้าที่จัดทำรายงานส่งให้กับเจ้าของกิจการทุกเดือนค่ะ การบริหารในลักษณะนี้นั้นโดยส่วนใหญ่แล้วจะได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเจ้าของกิจการอาจจะขาดประสบการณ์ในการบริหารกิจการโรงแรม หรือเจ้าของกิจการอาจจะมีกิจการอื่นที่ต้องดูแลด้วยค่ะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จในธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก หนึ่ง กำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจน ก่อนที่คุณจะลงทุนทำธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กนั้น สิ่งแรกที่คุณจะต้องคำนึงถึงเลยก็คือ คุณจะต้องกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนค่ะ เพราะถ้าคุณรู้จักกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณดีแล้ว คุณก็จะรู้ความต้องการของลูกค้า และคุณก็จะสามารถก่อสร้างโรงแรม และกำหนดการบริการที่ตรงจุด และตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะ และแจงขอบอกให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นลูกค้าของโรงแรมคุณค่ะ ข้อดีของการกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คุณจะรู้ว่าใครคือลูกค้าที่แท้จริงของคุณ เช่น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลุ่มนักธุรกิจ กลุ่มองค์กรภาครัฐ หรือเอกชนเป็นต้นค่ะ คุณจะรู้ว่าคุณควรกำหนดรูปแบบการบริหารอย่างไร เพื่อให้ตรงกับความต้องการของลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณค่ะ และคุณจะรู้ว่าลูกค้านั้นอยู่ที่ไหน เพื่อที่คุณจะได้ทำการตลาดให้ตรงจุด คุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าของคุณต้องการเข้ามาใช้บริการ และคุณจะรู้ว่าสถานการณ์ของคู่แข่งที่มีกลุ่มเป้าหมายเดียวกันนั้นเป็นอย่างไรค่ะ เมื่อคุณรู้จักกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณแล้ว คุณก็จะได้มีความมั่นใจในการทำธุรกิจนี้เพิ่มขึ้นค่ะ และคุณก็จะมีข้อมูลที่มากพอเพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์โครงการ เช่นการกำหนดเงินลงทุน ทำเลที่ตั้ง รูปแบบการก่อสร้างและการออกแบบ การเลือกอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมกับห้องพัก รวมไปถึงการบริหารเงินทุนและค่าใช้จ่ายก่อนที่คุณจะเปิดดำเนินการค่ะ เช่นเงินเดือนพนักงาน ค่าการตลาด ค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ และการกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของโรงแรมให้ชัดเจนนี้ ยังจะช่วยให้คุณกำหนดรูปแบบการบริหารกิจการได้อย่างสอดคล้องเหมาะสมกับประเภทของธุรกิจด้วยค่ะ สอง มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ นอกเหนือจากการมีความพร้อมในเรื่องของเงินทุนแล้ว เจ้าของกิจการก็ควรที่จะต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สามารถมองเห็นภาพรวมของการดำเนินธุรกิจได้ตั้งแต่ต้นค่ะ เพื่อกำหนดนโยบายและแผนงานได้อย่างรอบคอบและชัดเจนค่ะ การที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมที่ประสบความสำเร็จนั้น คุณจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ มีทักษะด้านการบริหารจัดการค่ะเพื่อสามารถจัดระบบการทำงานของกิจการโรงแรมได้อย่างเหมาะสม กำหนดแผนงานต่างๆ และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้อย่างรอบคอบ มีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน โอกาสและอุปสรรคของกิจการที่เรียกว่า SWOT นั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากจะรู้จักว่า SWOT คืออะไร คุณสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่บทความที่แจงเคยเขียนเอาไว้นะคะ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างของคลิปนี้ค่ะมีทักษะในด้านของการใช้เทคโนโลยี เพราะยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตค่ะ ดังนั้นการที่คุณจะเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ คุณจึงควรศึกษาเทคโนโลยีที่ทันสมัย และนำมาปรับใช้กับธุรกิจโรงแรมของคุณได้ค่ะ มีทักษะด้านการสื่อสาร ธุรกิจโรงแรมที่พักนั้นเป็นธุรกิจที่มีลูกค้าจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางเข้ามาใช้บริการค่ะ และยังมีพนักงานที่ทำงานในโรงแรมของคุณนั้นอีกจำนวนหนึ่ง การที่คุณจะมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวค่ะ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้คุณสามารถพูดคุยกับลูกค้า และสามารถรู้ถึงความต้องการของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการโรงแรมในแต่ละรายค่ะ เพราะว่าลูกค้าที่เดินทางมาจากแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาค หรือแต่ละประเทศนั้นก็จะมีวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมและภาษาและภาษาที่แตกต่างกันค่ะ มีทักษะในด้านของความคิดสร้างสรรค์ คุณจะต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของโรงแรมก็คือห้องพักนั่นเองค่ะ ห้องพักของโรงแรมคุณและการออกแบบตกแต่งของพื้นที่ในโรงแรมนั้น คุณควรจะต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์และมีการตกแต่ง มีการออกแบบให้มันโดดเด่นและแตกต่างค่ะ เพื่อที่จะดึงดูดให้ลูกค้านั้นสนใจและอยากที่จะมาใช้บริการโรงแรมของคุณค่ะ และคุณควรจะมีการบริหารจัดการที่ดี ทั้งเรื่องของความรวดเร็วถูกต้องในการให้บริการค่ะ อีกทั้งการตั้งราคาห้องพักนั้น คุณจะต้องตั้งราคาห้องพักให้เหมาะสม และคุณอาจจะเพิ่มบริการพิเศษที่เป็นกิมมิคเฉพาะของโรงแรม เอาไว้บริการลูกค้าโดยเฉพาะเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาพักโรงแรมของคุณค่ะ มีทักษะด้านการบริการ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าลูกค้าของธุรกิจโรงแรมนั้นเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศค่ะ จึงมีความต้องการที่หลากหลายรูปแบบ ดังนั้นการมีความอดทนเป็นเลิศและการมีหัวใจรักบริการ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเจ้าของธุรกิจโรงแรมค่ะ และเจ้าของธุรกิจโรงแรมควรจะถ่ายทอดแนวคิดนี้ให้กับพนักงานโรงแรมด้วยนะคะ มีความพร้อมด้านของเงินทุน ผู้ประกอบการที่อยากจะทำธุรกิจโรงแรม ควรที่จะต้องพิจารณาถึงแหล่งที่มาของเงินทุน และวิเคราะห์ว่าเมื่อลงทุนไปแล้ว มีความคุ้มค่าต่อเงินที่ลงทุนไปหรือไม่ค่ะ และคำนวณดูว่ามีระยะเวลาในการคืนทุนนานเท่าไหร่ค่ะ และยังต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าลงทุนในธุรกิจนี้แล้ว มีโอกาสเสี่ยงต่อการขาดทุนมากน้อยแค่ไหนค่ะ ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจโรงแรมนะคะ คุณจะต้องพิจารณาข้อนี้อย่างรอบคอบทีเดียวค่ะ มีการส่งเสริมการตลาด ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กนั้น มักจะมีจุดอ่อนในเรื่องของการทำตลาดที่ต่อเนื่องค่ะทำให้ลูกค้านั้นรู้จักโรงแรมค่อนข้างน้อย หรือโรงแรมบางแห่งก็อาจจะไม่รู้จักเลย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะต้อนรับลูกค้าตามมีตามเกิด คือถ้าเกิดว่ามีลูกค้าผ่านทางมาที่ทำเลนี้ ก็อาจจะใจดีแวะเข้ามาใช้บริการโรงแรมของคุณบ้าง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะให้ธุรกิจโรงแรมของคุณเป็นที่รู้จักต่อลูกค้า คุณก็จะต้องกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณให้ชัดเจนค่ะ ตามที่แจงได้เน้นย้ำเอาไว้ตั้งแต่ต้น และคุณควรมีการทำการตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ที่เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายกลุ่มนี้ของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อสร้างการรับรู้สร้างความผูกพัน และทำให้พวกเขานั้นอยากจะมาใช้บริการโรงแรมของคุณค่ะ ซึ่งการทำการตลาดในยุคปัจจุบันนั้น ก็นิยมใช้การตลาดผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือ Facebook Instagram ไลน์ ซึ่งคุณก็ต้องรู้นะคะว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณนั้นอยู่ในช่วงวัยไหนและชอบสิงสถิตอยู่ในสื่อโซเชียลมีเดียประเภทไหนค่ะถ้าเป็นกลุ่มอายุผู้สูงวัยหน่อยก็อาจจะชอบเล่น ไลน์ เล่น Facebook ประมาณนี้ถ้าคุณอยากจะจับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นคุณก็อาจจะต้องเข้าไปแฝงตัวอยู่ใน Instagram หรือ Twitter เป็นต้นค่ะอ้อแล้วก็อย่าลืมจัดทำเว็บไซต์ของโรงแรมด้วยนะคะเพื่อความน่าเชื่อถือของธุรกิจโรงแรมของคุณค่ะ มีรูปแบบการจองห้องพักออนไลน์ การจองห้องพักในรูปแบบออนไลน์นั้นนับว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในยุคนี้ทีเดียวค่ะเพราะจะช่วยให้ลูกค้าที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลกนั้นสามารถเข้าถึงและค้นหาโรงแรมของคุณนั้นได้อย่างง่ายดายบนอินเทอร์เน็ตค่ะการจองห้องพักออนไลน์นอกจากการจองผ่านเว็บไซต์ของคุณแล้วคุณยังสามารถขยายฐานการจองห้องพักออนไลน์ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ โอ ที เอ อย่างเช่น Agoda Booking ดอท คอม หรือ Expedia ก็ได้ค่ะซึ่งเว็บไซต์เหล่านี้นั้นจะมีช่องทางในการทำการตลาดออนไลน์ที่เก่งมากและมันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่ทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของคุณนั้นสามารถค้นหาคุณเจอในโลกออนไลน์ค่ะการสร้างบรรยากาศให้ลูกค้าพึงพอใจ ถ้าหากว่าคุณสร้างบรรยากาศของโรงแรมของคุณจนลูกค้านั้นเกิดความรู้สึกพึงพอใจคุณเชื่อไหมคะว่ายังไงยังไงลูกค้าก็จะต้องนำไปบอกต่อให้กับคนรู้จักให้กับญาติพี่น้องให้กับเพื่อนฝูงและเดินทางเข้ามาพักที่โรงแรมของคุณอย่างแน่นอนค่ะซึ่งถือว่าเป็นวิธีการประชาสัมพันธ์และการตลาดที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวค่ะและมันยังจะช่วยคุณประหยัดต้นทุนในเรื่องของการทำตลาดการโฆษณาประชาสัมพันธ์ด้วยตัวเองด้วยตัวเองอีกด้วยค่ะเพราะว่าการตลาดแบบบอกต่อนี่แหละค่ะคือการตลาดที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดแล้วส่วนการจะสร้างบรรยากาศของโรงแรมเพื่อให้ถูกใจลูกค้านั้นมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างค่ะที่คุณจะต้องใส่ใจเช่นธีมในการออกแบบการเลือกของประดับตกแต่งในโรงแรมความสะอาดรวมไปถึงการบริการที่ดีของพนักงานในโรงแรมของคุณค่ะรวมไปถึงระบบควบคุมการทำงานที่เอาไว้บริการลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะโดยสรุปแล้วปัจจัยสู่ความสำเร็จในธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็กก็คือการได้ต้นทุนคืนโดยเร็วนอกจากนั้นก็คือผลกำไรค่ะแต่จะช้าหรือเร็วทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้าที่เข้ามาพักในโรงแรมหรือรีสอร์ทของคุณนั่นเองค่ะการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทขนาดเล็ก คุณจะต้องมีระบบบริหารจัดการและมีการบริการที่ดีเพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ค่ะเพราะถ้ายิ่งโรงแรมรีสอร์ทที่พักของคุณนั้นมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมากคุณรู้ไหมคะว่านอกเหนือจากเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในกระเป๋าคุณแล้วลูกค้าเหล่านี้ยังจะช่วยประชาสัมพันธ์และบอกต่อให้คนรู้จักโรงแรมที่พักของคุณในวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะซึ่งเมื่อเป็นเช่นนี้นะคะมันก็จะช่วยให้ธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทที่พักของคุณนั้นมีกำไรอย่างรวดเร็วและสามารถคืนทุนได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะคะ